เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้องมาพบพ้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับกิจวัตรยามเช้าของคอกงัวเราครับ อาหารเช้าสำหรับสาวๆมื้อนี้ก็สิเป็นนี่ครับมันนะครับเนาะ มันสำปะหลังหมักยีสต์นะครับ นี่แหละครับ ให้สาวๆกำลังกิน แซ่บหลายครับผม ของมักครับ ถือเป็น อาหารหลักครับพี่น้อง อาหารหลักของเรานะครับ หญ้านี่เป็นอาหารเสริมนะครับฟางอาหารเสริม ครับ ผ่านไปก็ประมาณ1ชุดครับ คือ500โลนะครับ1ชุดผ่านไปแล้วนะครับ ผลเปลี่ยนแปลงประมาณ2อาทิตย์ครับได้2อาทิตย์2อาทิตย์กับ10กว่ามื้อครับนี่ มาเบิ่งโดยเฉพาะแม่นี่ครับคอยเบิ่งความเปลี่ยนแปลงเพิ่น นะครับว่า อันนี้ยังบ่ได้ฉีดยาบำรุงนะครับนี่ ตอนมาอยู่นำกันใหม่ๆยาถ่ายพยาธิยาบำรุงท่านได้เริ่มนะครับ กำลังเพิ่งทำซองนะครับทำซองฉีดยาหัวแต่แล้วครับ ครับเพิ่นก็บ่ทันได้เคยกินแต่ก็เริ่มกินครับเริ่มกิน มีการเขินกล้องพร้อม นะครับ โอ้หมดอย่างไวครับสีคูณครับ สีคูณหมดล่ะ สีคูณหมดล่ะ นี่นะครับกินไวครับ สีคูณหมดแล้วครับเบิ่งสองสาวเป็นได สองสาวก็ใกล้หมดแล้วกินดีขนาดครับ นี่นะครับผมสูตรอาหารเราลดต้นทุนครับ กากมันสำปะหลังก็ตอนนี้ก็ อยู่ที่ราคา โลละ ประมาณ 40-60 สตางค์ครับหรือบางแหล่งก็70 สตางค์นะครับหรือว่าประมาณ นี่แหละครับ ตันหนึ่งประมาณ เท่าไรละ600-700นะครับ ส่วนผสมอื่นๆก็ มีกากน้ำตาลดีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงครับ สามารถไปเบิ่งเพิ่มเติมได้อยู่ที่ พาวแพรวฟาร์มนะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้ว กากน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงดีน้ำตาลยูเรียนะครับมีใส่ยูเรียนำนะครับ แล้วก็ดีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับเนาะ ผสมกันแล้วก็ราดหมักลงไป นะครับราดหมักลงไปในกากมันที่เราได้มานะครับ ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเรียนรู้กันไปครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram โอ้ยกินอิ่มแล้วครับ